สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้องนี่ครับ หลังจากที่ บ่าวตุ้ยเก็บของเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ วันนี้เลิกประมาณเลิกประมาณตีสี่พี่น้องคน โอ้ อัญญาได้แล้วพี่น้องเมื่อคืนนี่พี่น้องทางกุดบากเขาต้อนรับดีขนาดเลย สุดยอดนี่ครับพี่น้อง บ่าวตุ้ยก็เก็บของเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ เป็นผลงานที่น่าประทับใจผู้ใดก็ย่องพี่น้อง ตอนเตะล่าโอ้คนเหลือหลายคนจะหลายครับพี่น้อง โอ้คนเหลือเยอะมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ อ้าว แอดมินแอดมินจัง ไม่ถ่ายอีกอะ เอาอีกแล้วให้หมดทุกช็อตเลยไม่ต้องเหลือให้ใครแล้วล่ะ เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไป นครพนมต่อเนี่ย ผู้สาวหลายพี่น้องเอ้ยงานสองงานแอดมินเรียกว่ารับมานอนเลย ปวดพวกม่วงแกง
มีแห้งใจไหล
โอ้ยเอา
มีกำลังใจในการทำงาน
ไอ้คือไปหาดไอ้บอกไว้แล้วเด้อ
ได้พวงมาลัยรับคู่ออกพรรษา
อย่าข้ามสคริปต์นะพี่
ได้พวงมาลัยเสียเต้ย
สวัสดีครับอาจารย์มอส
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงอาจารย์ บอกการหมอฟังนู่นตอนนี้
จะล่วง
จะล่วงแล้วเหรอ เอ๊ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปหาผู้สาวธาตุนครพนมไหมเหรอธาตุพนมไหมเหรอขึ้นประวัติอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอาเอาเอา
ผู้สาวเนาะ
คือออกลูกขาโตตายกันแล้วมัน
โอ้เราฟอเปิดเพลงเลยวะ นี่ครับพี่น้องอาจารย์ดนตรีกับผมมีนะครับนางว่าพื้นจะได้ครับ
ได้
โอ้ยจ๋า
โอ้ยอาจจะเปิดประเด็นแห้งพอได้
นี่ครับพี่น้อง นี่เห็นวัยรุ่นกระมูสวัสดีครับพ่อครับ
ครับครับ
อย่างไรพ่อเอาคือมีอะไรพวงดอกไม้
อันนี้ได้มาไล่อันมาไล่อันออกพรรษา
อ้าว พ่อแค่ แค่เจ้าแต่มาไล่แบบแม็ก
นะ
แค่เจ้าแต่มาไล่แม็กบ่แม่นบ่ มาไล่แม็กยิงแม็กเงินนะครับนี่
แถวมองเลย
พ่อข่อยได้มาไล่อันนี้โอ้ย
อันนี้เป็นอันเขาเอิ้นว่าดวงนะ
ครับเอาไปอย่างเยอะไป
ฮะใช่อะไร
โอ้ โอ้นี่ครับพี่น้อง ไปไหนมาขึ้นคนหลายบ่พ่อห้อยพี่น้องมาหลายนะเนาะ
ไม่ใช่ได้อยู่
ห้อยพี่น้องพูดบากหลายอยู่เด้อ
ได้อยู่ในการในการในการ
นี่ครับพี่น้องโอ้ อีพอเคยไปเล่นทอนถาดอยู่ตัว ถาดพนมพนมเนี่ย
โอ้ย เล่นมัดมาหาสิบปีเราวงเวียนอยู่ วัดจังเนี่ย
โอ้ คนเวียนอยู่เนี่ยเนาะเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละไม่ได้ไปใส่
วัดจังเนี่ย ตั้งแต่สมัยพิมพ์ใจ
โอ้
บาดเยลาแกน
เอ้า
มาเหมือนอยู่นี่จนหาสิบปีจักเป็นโม่ใดไปในลืมหมดเหรอ
พ่อพ่อสมัยปานนั้นเลยบ่
โอ้ยตั้งเพชรไปท่องกันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆได้สัมภาษณ์จะเด้อห่วยเดี๋ยวเดี๋ยวปาด
เออ เพชรเป็นท่องกับไป
สมัยตั้งแต่เพชรพินทองบ่
ตายมาและลาซุ่มผู้เฒ่าผู้แก่ซุ่มหัวหน้าก็ได้
สมัยนั้นอาจารย์ท้องเบรท้องเบิดเป็นบ่
โอ้ยแม่น
ปาด
กับพ่อแน่เลยเป็น ลูกเคยเพิ่นลูกเคยพ่อแน่
เออเดี๋ยวเราถึงว่ากันโอ้น่าสนใจพี่น้อง เดี๋ยวน่าสนใจประวัติพอข่อยเดี๋ยวมีเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เลยครับ
อ่าครับได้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 
ปาดนี่ครับพี่น้องสุดยอดเลย
เขาแล้วเขาอีก
เท่าแล้วเท่าอีกมันที่เท่าไปนานอยู่ตัว
แม่น
ปาดบ่ธรรมดาพี่น้องเดี๋ยวผมสิพา
ยังมาวนเวียนยังเขาดึงยังมา ดึงให้มาเรียนอีกอยู่นี่ไหม
ครับ เดี๋ยวผมสิพามาคุยกับพ่อเพิ่นพี่น้องบ่มันนี่กับเพิ่นเลยครับเบิ้ง นี่ครับพี่น้องโอ้ยนี่ครับพี่น้อง
มาแล้วมาเล่นมาแล้ว
ครับ อาจารย์พ่อครับ
เกี่ยวกับเฮ้ย
นี่นี่นี่
เยี่ยมเยี่ยม
บ้าน
นั่นแหละ
เดี๋ยวเจ้ายีรับเครื่องอะไร เขานำเขานำได้หมดนะ
ไอโฟนให้ซื้อๆยังบ่เอาครับบอกไปเลย นี่ครับ ไอโฟนให้ซื้อๆยังบ่เอาครับ นี่ครับพี่น้อง ทีมจอผมก็เรียบร้อยเลยพี่น้องโอ้นี่ครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้ โอไกลครับจักโลแหละ ประมาณร้อยได้ปะ โอ้บ่ไกลซะ ร้อยสิบโลพี่น้องเอาไม่ได้เดินทางมาไกลพี่น้องประมาณร้อยกิโลพี่น้อง นี่ครับเอา นี่บรรยากาศตอนนี้ที่งานเฮา วันนี้เดินทางไม่ไกลร้อยกิโลร้อยสิบโล
ไปขอเวลาจากสามชั่วโมงครับแล้ว
คือว่าคือได้ยินข่าวว่ามีกี่ยกผู้เดียวก็ได้ติ
แม่นครับ เดี๋ยวยกให้เบิ่งครับ
อย่าว่าเถอะ
อู
โอ้้ย
หนักหนัก
ปานนั้นมันเบาปานนี้ว่าอยู่หอวิ่งเนี่ย โอ้วิ่ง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 
หัวหัว
นี่ครับพี่น้อง
ระบีนเนี่ยระบีนเนี่ย อันนี้ใช้เวลาไม่โดนครับแต่ว่าใช้คนหลาย
ตอนนี้โอ้ อ่า นี่ครับส่วนรถบงรถบัสเท่ากันพี่น้องฟังพี่แล้วก็เคลื่อน คาราวานแหละ ซีซีพี่น้องเมื่อคืนนี่ พอดีเก็บของแล้ว โอ้ย ชั่วโมงกว่าๆต้นเนี่ย สุดยอดตัวเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง ทีมจอผมมาฐานอยู่ทีมงานทำมาฐานอยู่ปนงประดับครับพี่น้องเร็วขึ้นพี่น้อง สี่ห้ามันจะประมาณหกโมงครับพอสองชั่วโมงครับเลิศ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง ห้าสิบเอาพอดีพี่น้องครับเนี่ย ถือว่ามาตรฐานครับ ทีมเวทีเขาก็เร็วขึ้นแล้วพี่น้องเนี่ย นี่ครับทุกอย่างมันจะลงตัวแล้วพี่น้อง แล้วบอลมาแล้วพี่น้องเวลาจะเวลามันจะจัดสรรนี่ครับของแท้ครับพี่น้องนี่แผงหลังก็ลงแล้ว นี่ครับทุกอย่าง โอ้ขอทาขอทา โอ้ยครับ เอาอีกแล้วครับ ต่อไปผมผม
สวัสดีค่ะ
ต่อไปผมผมจะจัดรายการเช้านี้น้องแก้มน้องเดียครับเพราะว่า
เช้านี้ที่หมอชิด
ทุกเช้าเจอกันสองสาวอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ยไปไหนอีกแล้วเนี่ย
อาบน้ำค่ะ อาบน้ำไปแล้วจ้า
เอาวันวันนี้ไม่มีอะไรกินเหรอเออ
กินแล้วค่ะ
ปาด เป็นน้ำโทษซับหรือเป็นคนน้ำคนงามเนี่ย
อันไหนพ่อ
ยังพอ
ไหน
ติดติดติด
อย่างเงี้ยนะ
อันไหน
โอ้ย
อันไหน
เป็นทิศนะวะ
อะ
เป็นทิศนะวะ
พอ โอ้
พูดจังทิศเลย
อันไหนพ่อ
ปาด
งง งง ทุกคนงงไหมหนูก็งง
พอเราเอ็นดูพอเราเราเอ็นดูเขาเราแพง
อันไหน อะไรคือทิศ ชิด
ทิศทิศกับบักบักแก้มไงทิศทิศก็คือผู้ชายไง
อ๋อ
อืม
แมนพ่อหนูเป็นทิศหนูเป็นทิศ
เรา
แมนพ่อ
เราแพงเหรอ
ครับครับ
เราอยู่นะฮะวงการหาสิบปีเด้ มันธรรมดาสู้เกิดยังไงสู้เด็กหน่อยใช่ไหม
บอกค่ะ เอาไหนเกิดได้สามสิบปีละ
มันเป็นน้ำกล่องหรือเป็นน้ำข้นงามเนี่ยฮะ
เฮ้ย
มึงแนมเนี่ยหน้ามึงแนมชัดเป็นบ่
เอาพ่อ ไม่เห็นรูปคนหนาแล้วเหรอบ่
มึงเอ่ยตัวที่มึงเอ่ยตัวนี้เห็นบ่นะเห็นไหมเนี่ยแก้มแก้มดูดิหน้าใสกิ๊กเลยเห็นไหมเนี่ย
อืม แล้วพอมาใคร
หมานบ่เมื่อคืนนี่
แล้วพอหนาใส่ไปทางไหน
เมื่อคืนนี่พ่อได้คาปลาทูบ่เมื่อคืนนี่
ได้มาสู้ได้มาได้เครื่องตัวมื้อเช้า
ก็ได้ค่าไป
บ่บ่นี่บ่ทันได้ปลาแซลมอนจักเทื่อบ่
พ่อเมื่อเมื่อไอ้เมื่อนี้ได้แค่ตา
โอ้ยว่าเป็นตัวลูกตัวนะลูกสาว
ได้กินแค่ตาปลา ได้กินแค่ตาปลา
เอาบ่ได้กินไส้มงไส้มอนกินแต่ปลาทูตาปลาทูติ
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอาสักวันมันต้องมีน่ะ
ปลาเค็มมื้อนั้นหัวปลาเค็ม
เอ้ยสักวันเดี๋ยวก็ได้กินเนื้อปลาโลมาเลยแหละ เนื้อปลาวาฬเลยแหละ
โอ้ยสาธุเด้อพ่อเด้อ
มันต้องมีแหละสักวันแหละ
พ่อเบิ่งนั่นพ่อ
มันมันนี่หรอก ฮะ เอฟซีพออีหล่าเอฟซีติ
เอฟซีหนูเลยล่ะ เอฟซีหนู
โอ้ปัน
แม่นแล้ว เอฟ ซีหนู
อ๋อ
เนี่ยเขาจะรอไปส่งหนูอยู่รถด้วยเนี่ย
อาสู้ๆตัวไหนบอกไปก็ลำบากลำบากนอนเนี่ยนี่แหละสุดยอดแหละสู้ชีวิตเกิดมาศาสตร์หนึ่งคุ้มคุ้มคุ้ม
โอ้ยความจริงเหรอพ่อ
แต่มื้อนี้ล่ะสิมีบางนอนมาล่ะ
ค่ะ
สถานที่
ไอ้วันนี้มื้อมื้อนี้ได้ เอฟ ซี เอ้ยพ่อฮักไอ้เพิ่งเปิดห้องให้ค่ะ
โอ้คือดีแท้
แม่นครับ
<coughs> นี่เลิศเลิศเลิศ ย่ำไหนสิมีพอหักเข้าป่ะนี่
พ่อบอกเลิศเลิศเลิศ
เลิศ
พอหักแก้มปนัดดาย่ำไหน
ไอ้เคยมีเลยเด้พ่อ
ว่าแก้มประดารับอยู่ให้ไหนไปเปิดให้ให้รับอยู่
เอ้ยนะพ่อห้ามหนูนอนหนูนี่นะ
<laughs> พอหักเดียนัชชาเป็นไง
แมนค่ะรอรอนะคะ
มันต้องมีสักวันหนึ่งแหละ
รอรอรอ
อ่ะพรุ่งนี้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
เออ เอาวันนี้วันนี้เจอสองสาวได้ที่ไหนเนี่ยวันนี้เจอสองสาวได้ที่ไหนเนี่ย
แล้ววันนี้เป็นอะไร วันนี้เจอได้ที่วิทยาลัยนครพนมจ้
ใช่ค่ะ
นี
า
ถ้า
่
ถ้าพนมมาสั่นจังหวัดนครพนมนะคะเด้อผู้ใดอยู่ไกลนะคะ
เมื่อกี้เขา
อย่าลืมกลุ่มปิดนะคะลูกกลุ่มปิดกลุ่มปิดนะคะ
เมื่อกี้เขาจอดมอง
กลุ่มปิด
มือสุดท้ายเนาะวันนี้เนาะ
แมนจ้ะหนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะคะ ถ้าเข้าไปในเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ แอดมินรอตอบอยู่นะจ๊ะ พ่อเฮ็ดบ่งามเห็นมันบ่
ใช้ฟิลเตอร์ให้อยู่
อ๋อโอเค
นี่ครับพี่น้องเอ้าเจอสองสาวได้ นี่ครับพี่น้องสู่ชีวิต นอนอันนอนรีสอร์ทคู่มือครับใต้ร่มไม้แน่ใต้ท้องรถบัสแน่บาง <laughs> มือว่านเนี่ยนอนที่นี่เห็นปะ
แม่นค่ะ
นอนได้เสย
แม่นค่ะ
โอ้ยพ่อหนูใหญ่สาดหาเที่ยวล่ะ
ว่ากันยับแปดสิบแปดเทียล่ะ
นี่แหละอีหล่าถ้าชีวิตหมอลำถ้าบ่ง่ายสัตว์มานอนตากแดดบ่แม่นเฮา <laughs> อีดี เอาสู้ๆ
จ้าขอบคุณค่ะ
ไอเดี๋ยวรอฝึกไอประสบการณ์นอนไต่ท้องรถพ่อ
ยังยังยังมาท่านนอนใต้ท้องรถเตี่ย
ไอไอยังไอยังค่ะ
เออเอาป้าไป
เดี๋ยวหนูก็ยังเหือน
อืม
หวนยี่หลีว่าไม่เป็นตลกไปยังไม่เป็นถอหมอลำไป
เออ
เอ้ย
แขนไปไป
หน้าก็ตลกอยู่
บ๊ายบายบ๊ายบายสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ